The Hero คนต้นแบบ
กลับเข้าสู่รายการ The Hero คนต้นแบบนะคะ วันนี้เราคุยกับคนต้นแบบของธุรกิจงานอีเวนต์พี่นาของเรานั่นเองนะคะ พี่นาคะเมื่อครู่ทิ้งท้ายไว้แล้วว่าอยู่
ค่ะ
ซี เอ็ม มาก็ สิบแปด ปีด้วยกัน
ถูก
อะไรตัดสินใจให้เราออกจากบริษัทแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัว
เอ่อ จริงๆแล้วตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีที่อยู่เนี่ย ทุกปีมันเป็น challenging เพราะว่าเราเปลี่ยนตำแหน่งตลอดเวลา มีแผนกใหม่ตลอดเวลา ทำงานใหม่ตลอดเวลา คิดว่าอันเนี้ยมันเป็น another challenging เป็นความท้าทายที่ ที่คนที่มีประสบการณ์เยอะขนาดนี้แล้วอยากจะลองมันอะไรเงี้ยค่ะ
กลัวไหมคะ บางคนกลัวการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ค่อนข้างเฉยๆนะ เพราะว่าเปลี่ยนแปลงมาหลายยุคแล้ว เพราะว่าอยู่ ซี เอ็ม ก็เคยออกทำสิบปีแล้วลาออก
ค่ะ
แล้วก็ก็ไม่ได้กลัวอะไร เพราะว่าอาจจะมีธรรมะอยู่ในใจที่ที่มองว่าชีวิตมันก็เท่านั้นเอง คือค่อนข้างเชื่อมั่นว่าจริงๆคนคนหนึ่งเนี่ยที่มีความสามารถอยู่กับตัว มี capacity แล้วก็มี consumption ไม่เยอะมาก มันจะ survive ได้
อืม
อืม
หลายๆคนอาจจะมองข้ามจุดนี้ไป
อือฮึ
เราก็ออกมาแล้วทำธุรกิจส่วนตัว บริษัทที่เราเปิดเอง เปิดมาได้กี่ปีแล้ว และบริษัทนี้คือทำอะไรบ้างคะ
สองปีแล้วค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยทำงานลักษณะไม่ต่างจากเดิม แต่ว่ามันจะเป็นแนวลึกมากขึ้น เมื่อก่อนเราทำอีเวนต์จากเป็น commercial เล็กๆ ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะมาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเมื่อก่อนเราสื่อสารกับคนทางทีวี ทางวิทยุ ทางอีเวนต์ เดี๋ยวนี้มันมีโลก cyberspace โลกออนไลน์ ทีเนี้ยเราจะสื่อสารกับคนนี้ยังไง เขาอาจจะไม่ดูทีวีเลย
ค่ะ
ก็ต้องใช้ออนไลน์ ซึ่งมันเป็นเป็นมุมมองใหม่ที่ลึกมากขึ้นในการทำอีเวนต์
อืม ค่ะ Double Click Event
Double Click Event ถูก
ที่มาของ Double Click นี่เป็นเพราะว่าเราไปทำคู่กับอะไรหรือยังไงหรือเปล่าคะ
<laughs> คลิกมันเป็นตัว K นะคะ ตัวคลิก
ค่ะ
คือจริงๆเรารู้สึกว่าคลิกเนี่ยมันมีสอง angle angle แรกก็คือในแง่ creativity คือเวลาเรากดปากกาปิ๊กค่ะ มันดังคลิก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 นั่นคือเวลาเราคิดงาน มันคือ creativity อีกคลิกหนึ่งเราคือเรารู้สึกว่าลูกค้ากับเราอ่ะต้องคลิกกัน
ค่ะ
คือเขาเลือกเราแล้วเราก็เลือกเขา ก็เลยเป็น double
<laughs> ค่ะ การที่จะทำตรงนี้ได้เนี่ย เราต้องมีความเข้าใจในหลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะคะ อย่างพี่นาเองบอกว่าได้มีการหยุดพักเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศ
ค่ะ
เพื่อที่ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ตรงนี้ถือว่าจำเป็นหรือเปล่าคะ
เอ่อจริงๆตัวเองมองว่ามันเป็นความฝันของเราที่อยากไปต่างประเทศ แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมามันคือมุมมองที่กว้างขึ้นของโลกใบนี้ คือถ้าเราอยู่ในประเทศนี้เราก็จะมี perception แบบหนึ่ง แต่พอเราไปต่างประเทศโดยเฉพาะออสเตรเลียที่ไปนะคะ เขาเป็นสุดยอด คนบัญญัติทฤษฎีอีเวนต์อันนี้ เพราะเขาทำมาก่อนเรา
ค่ะ
เขาเป็นค่อนข้างจะเป็นเจ้าอีเวนต์
อืม
ได้ไป take course ที่นู่นด้วย
ค่ะ
มันต่างกันมาก คือประเทศเราเนี่ยใช้เงินในการทำอีเวนต์เยอะมาก และส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามอง percentage ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอีเวนต์ที่เป็น commercial แปดสิบ ถ้าเป็นที่เป็น national event อาจจะ ยี่สิบ
ค่ะ
แต่ว่าที่นู่นไม่ใช่ หกสิบ สี่สิบ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือรัฐ
อืม
subsidize
ค่ะ
พอรัฐ subsidize มันเกิดอะไรขึ้น คนที่ทำงานปกติstaff เราจ้าง เราต้อง pay per, per day ว่าวันหนึ่งคุณค่าตัวเท่าไหร่ แต่ที่นู่น volunteer เยอะมาก
อืม
อาสาสมัครเยอะมาก โดยไม่ต้องจ่ายตังค์
เออ แปลกเนาะ
เพราะว่าเขามีinsurance ที่ดี แล้วอาสาสมัครพวกนี้คือได้ได้เงินจากรัฐบาล
ค่ะ
สิ่งที่เขาทำคืออยากจะมอบตัวเขาเองเนี่ยให้กับรัฐกับประเทศเขา
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือพี่ก็ได้นำประสบการณ์ที่เห็นจากเมืองนอกมาประกอบกับการจัดงานที่เมืองไทยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเคยมีโอกาสไปร่วมงานเช่นเดียวกันกับ organizer ที่มาจากต่างประเทศแล้วก็มาทำคู่กับ
อือฮึ
organizer ของประเทศไทย ปรากฏว่าเขาชื่นชมบริษัทไทยนะ
ถูกค่ะ
ว่าบริษัทไทยเนี่ยคือจัดงานดีมาก
ถูกค่ะ
พี่มีความคิดเห็นยังไงคะ
จริงๆก็เคยร่วมงานกับ event organizer ที่มาจากออสเตรเลีย สิ่งที่สิ่งที่เราเหมือนกันคือวิธีทำงาน สิ่งที่เราไม่เหมือนกันคือ process ในการทำงาน คือเขาทำ pre-pro ที่มี documentary เยอะมาก ค่อนข้างจะละเอียดแบบ minute to minute อีกอย่างหนึ่งคือเอ่อค่าแรงคนไทยถูก เวลา set up ไม่เปิดแอร์ ซึ่งทำให้
เหนื่อย
เหนื่อยมากหนึ่งคือไม่เปิดแอร์ทั้งติดตั้งฉากอุปกรณ์ต่างๆ
หายใจไม่ออก <laughs> ค่ะ
เขาเปิดแอร์ให้ คือคือ quality of life ของเขาที่เขามาจ้างคนไทยเนี่ยหนึ่งถูกแล้ว
อืม
แล้วเขายังให้สิ่งนี้กับเรา แล้วเรารู้สึกว่าการทำอีเวนต์มันคือการเหมือนเราทำฉากหนังแล้ว
ค่ะ
shoot ครั้งเดียว มันซ่อมไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ย moment ของการทำงานมันต้องค่อนข้างจะสะดวกสบายนิดนึง
ค่ะ
กับพอทำ pre-pro เยอะๆเนี่ยตอน run show หรือ production มันก็จะง่าย
ใช่
ชีวิตมันก็จะ smooth as silk
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของความราบรื่นนะคะ ถามนิดนึงแล้วกันว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ธุรกิจอีเวนต์เติบโตเป็นอย่างมากมีบริษัทอู้เยอะแยะไปหมดเลย
อือฮึ
พี่นามองว่าการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้เป็นอย่างไร สองเนี่ยนะคะ เราก็เจอวิกฤตเกิดขึ้นหลายอย่างด้วย
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันกระทบยังไง แล้วถ้าเกิดว่าเราจะยืนหยัดอยู่ได้เนี่ย เราควรต้องมีจุดแข็งอย่างไรบ้างคะ
จริงๆแล้วอีเวนต์ทำตั้งแต่สมัยน่าจะในประเทศนี้มีไม่เกิน ยี่สิบ บริษัทมั้งคะหรือ ห้าสิบ ตอนนี้มันเป็นเพิ่มศูนย์อีกตัว ห้าร้อย หกร้อย คนที่อยู่ในองค์วงวงการนี้จริงๆแล้วเกิด เกิดยากตายยาก ถ้าเกิดแล้วอยู่ก็อยู่ไปเลย ถ้าไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะแบบมาแล้วก็ไป เพราะว่ามันมันไม่มีสอนในหนังสือ เราต้องใช้ประสบการณ์ในการทำงาน ทีนี้อีเวนต์มันเป็นไม่เหมือนโฆษณา จริงๆ คล้ายๆกัน เพราะว่ามันเป็น Marketing Communication เหมือนกัน แต่ว่าโฆษณาเนี่ยมันอยู่บนอากาศ มันอยู่ใน Airtime มันอยู่ใน Radio แต่อีเวนต์คือต้องมาปฏิสัมพันธ์กับคน Politics issue เอ่อ crisis ปี สี่สิบ คนออกมาเดินขบวน จัดอีเวนต์ไม่ได้
อืมทำยังไงคะในเวลาในเวลาอย่างนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสภาวะที่เหมาะ แต่ว่าสิ่งที่มันจะเป็นทางออก มันคืออย่างอย่างน้ำท่วมตอนนี้ค่ะ มันก็จะมีอีเวนท์ที่มันเป็นช่วยคนที่ทุกข์ยาก มันมีทางออกของมัน แต่อีกอันนึงคือการทำคอนเทนต์ที่มันเป็นของเราเอง เช่น national event เนี่ยมันก็จะเป็นทางรอด เพื่อที่จะ draw คนเข้ามาประเทศเรา แล้วก็ทำให้ spending ในประเทศมากขึ้นอืม
อืมค่ะก็ถือว่างานลักษณะนี้จะมีความท้าทายมีอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ถูก
เข้ามากระทบอย่างสม่ำเสมอ
ตลอดเวลา ถูกตลอดเวลาค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นพี่นาก็เหนื่อยสิคะตอนนี้
ก็ไม่ค่อยนะคะ
<laughs> เพราะว่าหลักธรรมะหรือเปล่ามีธรรมะในใจ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเราคือชีวิตเวลาทำงานเนี่ยทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าความคาดหวังเนี่ยเป็นศูนย์ เพราะว่าเส้นมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาทุกข์เนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็สุขขึ้นกราฟมันเป็น fluctuation
เมื่อครู่ได้ยินว่าความคาดหวังเป็นศูนย์เหรอคะ
ค่ะ
คนเราทำอะไรปกติมักจะมี expectation บางคนบอกว่า
ถูก
high expectation แต่นี่คือเราไม่คาดหวังอะไร
ถูก คือไม่ใช่ไม่คาดหวัง คือเราทำเต็มร้อยแต่คาดหวังศูนย์ ส่วนมากเราจะกำไร แต่ถ้าเราคาดหวังเยอะเราจะผิดหวังซะส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าวงเล็บว่าต้องทำด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความมุ่งมั่นนะคะ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ที่เป็นมาตลอด
ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่
นอกจากงานและชีวิตครอบครัวเป็นไงบ้างคะ
ก็สามีก็เป็น director อยู่มัลติมีเดียทำมัลติมีเดียเกี่ยวกับ Presentation มีลูกสาวเจ็ดขวบ
คนเดียว
น่ารักหนึ่งคน
โอ้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากน้อยแค่ไหนคะงานแบบนี้นี่บางทีเห็นนะคะว่า
<sighs> ถูกค่ะ
ไปเตรียมงานบางทีต้องไปตั้งแต่เช้ามืด เลิกงานก็โอ้โฮ
set up กลางคืนถูก
ดึกดื่นมีเวลายังไงคะ
ผลัดกันกับสามีที่จะเอาลูกเข้านอน
<chuckles>
ถ้าวันนี้ฉันเอาลูกเข้าเพราะต้องอ่านนิทานสวดมนต์แล้วถึงจะพาเขานอนก็สลับกันพยายามบริหารค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรืออะไรงี้กันบ้างไหมคะ
ไปไปบ่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเราต้องไป inspect consumer behavior observe ว่าชีวิตแต่ละคนเป็นยังไง ไลฟ์สไตล์เป็นยังไง ก็ก็จะไปบ่อย คือไปด้วยงานไปด้วยไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะไปบ่อย เพราะว่าอย่างทำ Double Click เนี่ย คือเพิ่งทำสองปี แต่เราก็มีโอกาสทำ international event เราเรียกว่า ไมซ์
ค่ะ
เอ่อเราเรียกว่า airport to airport รับแขกตอนนั้นจะเป็น governor จาก Southeast Asia รับจาก airport ทำโลจิสติกส่ง airport ระหว่างนั้นก็ต้องหารถลีมูซีนหารถ แล้วก็พาไป welcome party ช้อปปิ้งจัดประชุมสัมมนาแล้วก็ส่งกลับ
โอ้โฮ ครบวงจรเลย
ครบวงจรเลยซึ่งสนุกมาก
นะคะ เป็นงานที่ต้องเอาใจแล้วก็ให้ผู้ที่ได้รับบริการจากเรานั้นรู้สึก happy
ค่ะ
ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายมากๆ
แล้วก็ได้ไปกวางโจว
ค่ะ
ไปทำ exhibition ที่นั่น คือเที่ยวด้วยแล้วก็ทำงานด้วย เรา standard ของคุณภาพคนไทยสุดยอด เพราะว่าปวดใจมากที่ไปใช้ซัพพลายเออร์ที่นั่น
<laughs>
คือคนจีนค่อนข้างจะคนเยอะใช่ไหมคะคุณภาพก็จะต่ำน่ากลัว น่ากลัวค่ะ
ค่ะก็เป็นคนที่อยู่ในวงการและประสบความสำเร็จนะคะ แนะนำให้ทุกท่านที่มีความสนใจนะคะ ก็เรียนรู้กันต่อไปนะคะ ทุกอย่างนั้นบางทีมันไม่ได้อยู่ใน textbook ไม่ได้อยู่ในหนังสือนะคะ
ถูกค่ะ
มันก็คือประสบการณ์นั่นเองค่ะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ พี่นาปัจจุบันก็ได้มีการกลับเข้าไปสอนที่มหาวิทยาลัยบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเป็น guest speaker ใช่ไหมคะ
ก็มี ใช่ค่ะ ธรรมศาสตร์บ้าง แล้วก็เอแบคก็เคยกลับไปสอน แล้วเดี๋ยวจะไปสอนมรังสิต
<laughs> ก็ถือว่ามาสร้างแรงบันดาลใจและให้ความรู้ถ่ายทอดกันไปนะคะ จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วแน่นอนนะคะมีดอกไม้สวยๆค่ะ จากมิสซิลี่มอบให้ส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมที่ต้องการติดตามชมรายการ The Hero คนต้นแบบย้อนหลังเนี่ยนะคะ สามารถทำได้นะคะ โดยเข้าไปที่ YouTube แล้วก็ search เข้าไปเลยค่ะ The Hero คนต้นแบบนะคะ ก็จะได้เห็นเทปที่เราได้มีการพูดคุยกับหลายๆท่านนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาในรายการ แล้วก็บอกเล่าถึงประสบการณ์ที่น่าสนใจ อย่างเช่นพี่นาในวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับน้องๆ หรือเด็กๆอะนะคะ จริงๆ แล้วเรียนอะไรก็ได้ เพราะว่าในอีเวนต์เนี่ยมัน as a teamwork สิ่งที่มันเป็นคือเรามีตั้งแต่ตำแหน่ง client service producer creative graphic designer เอ่อ designer ที่ออกแบบเวที คนทำ lighting and sound คือคุณจบอะไรค่อนข้างจะได้ มันจะมี principle ที่คุณเรียนมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็มี learning on job ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคุณต้องเป็นคนที่เหมือนเป็ด คือตาหูเป็นสับปะรดทำกิจกรรมเยอะๆ จะดีมาก